รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี้เราอยู่ที่ วัดพุทธาวาสหรือว่าวัดภูสิงห์นั่นเองนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปชมความงดงามของวัดนะครับคุณผู้ชม ไปกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันในรูปแบบของการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้มีโอกาสดีอีกแล้วครับ ก็คือเราพามาที่วัดภูสิงห์นะครับ พุทธสถานภูสิงห์นะครับ หรือวัดพุทธาวาสนั่นเองนะครับ ผมก็เคยพาคุณผู้ชมมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ยังต้องพามาอีกนะครับ เพื่ออัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือว่าเดือน พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ เรามาดูว่า ในวันที่ วันธรรมดานะครับ จะมี ประชาชนนะครับ มาที่วัดนี้มากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสถานที่สำคัญสำคัญบนภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็คือภูสิงห์นี่แหละครับ นะครับ พุทธสถานภูสิงห์ตั้งอยู่ที่ตำบลภูสิงห์นะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ถ้าเดินทางนะครับมาที่ภูสิงห์นะครับ จะมีเส้นทางขึ้น ภูสิงห์สองทางนะครับ ทางที่หนึ่งก็คือเดินขึ้นบันไดด้านหน้านะครับ แล้วก็ทางที่สองจะมี ถนนนะครับ ขึ้นด้านหลังนะครับ สามารถนำรถขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งมีระยะทาง สาม กิโลเมตรนะครับ ซึ่ง ถนนทางขึ้นจะมีความ คดเคี้ยวนะครับแล้วก็มีความชันนะครับสำหรับคนที่นำรถขึ้นไปก็ต้องมีความชำนาญพอสมควรนะครับ หรือถ้าไม่แน่ใจก็จอดรถรถไว้ด้านหน้าแล้วก็เดินขึ้นบันไดด้านหน้าก็ได้นะครับ ซึ่งข้างบนนะครับจะมี ซึ่งข้างบนนะครับจะมีพระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับปางมารวิชัยนะครับมีพุทธลักษณะสง่างามนะครับพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีขนาดหน้าตัก สิบจุดห้า เมตรสูง สิบเจ็ดจุดแปด เมตรนะครับ ประดิษฐานบนยอดเขาภูสิงห์นะครับมีความสูงระดับ จากน้ำทะเลนะครับสามร้อยสี่สิบหก เมตรนะครับถือว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีลักษณะสมส่วนสวยงามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ มีพระ วรกายสง่างามนะครับพระพักตร์สีหน้าอิ่มเอิบพระเนตรทั้งสอง ใสเปี่ยมนะครับ ทำให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้พบเห็นนะครับแล้วก็กราบไหว้บูชา พระพรหมภูมิปาโลนะครับซึ่ง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่วันที่สิบสี่นะครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งในช่างที่มา สร้างนะครับพระพุทธรูปองค์นี้เป็นช่างจาก บ้านศรีฐานอำเภอกำมะลาไสยซึ่งเป็นกลุ่มช่างสืบทอดวิชาจาก สกุลช่างล้านช้างนะครับ นานนับร้อยปี พุทธสถานภูสิงห์นะครับเป็นศูนย์ เผยแผ่พุทธศาสนานะครับศูนย์การเรียนรู้ นิเวศวัฒนธรรมและศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชน และเป็นสถานที่พักผ่อน จิตใจนะครับชมธรรมชาติ บริเวณรอบนะครับร่มรื่น สามารถมองเห็นทิวทัศน์ รอบด้านนะครับสามร้อยหกสิบองศา ด้านทิศใต้นะครับมองเห็นภูมิภาค อันสวยงามของทะเลสาบเหนือเขื่อนลำปาว และสภาพบ้านเมืองของเทศบาลตำบลโนนบุรีนะครับด้านทิศตะวันออก จะมองเห็นเป็นทิวทัศน์งดงามของภูปอนะครับภูข้าว นะครับภูข้าวที่เราเคยพาไปดูนะวัดภูข้าวนะครับ ภูเป้งและภูกุ้มข้าวนะครับซึ่งเป็นสถานที่ ตั้งของพิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ ประหนึ่งสวน พฤกษาธรรมชาตินะครับที่สร้างไว้อย่างงดงามทางด้านทิศตะวันตกจะเป็นทิวเขานะครับ ในเขตอำเภอท่าคันโทที่อยู่ ไกลสุดขอบฟ้า และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งนะครับ ในทุกๆปีจะมีพุทธศาสนิกชนนับหมื่นนะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวนะครับ ในวันออกพรรษาซึ่งทางอำเภอสหัสขันธ์นะครับ และ พุทธวัดพุทธาวาสที่ตั้งอยู่บนยอดเขาภูสิงห์ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดย พระภิกษุ กว่า สี่ร้อย รูปนะครับ ได้เดินลงมาจากภูเขา ภูสิงห์เพื่อมารับบิณฑบาตที่บริเวณเชิงเขา เพื่อสืบสานประเพณี อันงดงามในวันออกพรรษานะครับ บริเวณวัดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ตอนที่เรามานี่ก็คือตอนเที่ยงพอดีเลยนะครับ ช่วงช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะมาที่วัดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ ที่ดูแลวัดอยู่นะครับ เขาบอกว่า ควรจะมาช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้ากับช่วงช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นจะเป็นช่วงที่ดวงพระดวงอาทิตย์ใกล้ตกดิน จะเป็นช่วงที่สวยงามมากนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลวัดเขาบอกนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าจะเป็นช่วงที่ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ จะให้แสงทองตกกระทบ บริเวณแถวนี้นะครับ ซึ่งสวยงามมากนะครับ สำหรับเราวันนี้ก็จะมาชมในช่วง เกือบจะเที่ยงอีกแล้วครับ <laughs> ในรอบที่แล้วที่เรามาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็มาเกือบเที่ยงเหมือนกันนะครับ ก็จะให้ภาพสีสันออกมา ตามนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมานะครับ แนะนำว่าให้มาที่วัดภูสิงห์นะครับ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่ถ้าใครมาจังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ได้มาที่นี่จะถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็จะอยู่ใกล้กับ สะพานเทพสุดานะครับ แล้วก็ พิพิธภัณฑ์สิรินธรนะครับ แล้วก็ภูข้าวนะครับ ซึ่ง สามสี่ สถานที่นี้จะมีสถานที่สวยงามมากๆนะครับ แนะนำว่าคุณผู้ชมมาให้ได้นะครับ ที่นี่สวยงามมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีสถานที่สวยงามนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆที่นี่ก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ